เราน่ะ จะไปร่วมพิธีกรรมขบวนแห่บวงสรวงศรีพุทธเทศวร เทวรูปแห่งกำมะเต็งจักตาศรีพุทธเทศวรไงล่ะ
จริงสิ ข้าก็ต้องไปร่วมพิธีเหมือนกัน ท่านเจ้าเมืองให้ข้านำเครื่องหอมและเครื่องบูชาไปใช้ในการนี้ด้วย เห็นทีพวกเราจะได้เดินทางไปพร้อมกันแล้วล่ะจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็เตรียมออกเดินทางกันเลย ไปพวกเรา
นคบคะเนีย เกิดเลียงนองลอยสดับงายปีเอ็ดแค่แจดแห่งวิสุสงกราน น้องเกิดง่ายเฉลิมฉลองรุ่นเฮย บองปะโอนต้องบูสโลก คือขแม่ กุย สวย เลียวบอลุง
จะงัดว่าแน่จะงัดว่าแน่ แซมไซคุณะคุณเนีย เกิดเหลืองสิงกะเตออนจะงัดออนดิ่ง ตะไงเสาะเบียคำเดือนเซิง ตะไงสงกรานสิงเกิดตะไงฉลองหัวปราสาทสีพฤทเทสวน แล้วแล้วกะเตออนแซมไซคุณะคุณเนียทั้งปูน เผากะเกิดขะแม่ กุย เลียวเยอ โจฉลองขบวนแห่ นั่งตะไงที่เอเตเดอแซมไซ
จะงัดว่าแน่ จะงัดว่าแน่ แซมไซคุณะคุณเนีย เกิดเหลืองสิงกะเตออนจะงัดออนดิ่ง ตะไงซอเบียคำเดือนเซิง ตะไงสงกราน สิงเกิดตะไงฉลองหัวปราสาทสีพฤทเทศวร แล้วแล้วกะเตออนแซมไซคุณะคุณเนียทั้งปอน เผากะเกิดขะแม่ ซุย เลียวเยอ โจฉลองขบวน ฟังทั้งพี่ ฟังทั้งพี่ พี่น้องทั้งหลาย ข่อยมีเรื่องสิแจ้งให้ฮู้ มื้ออื่นสองคำเดือนห้า แห่งวิศวะสงกรานต์ สิเป็นมื้อเฉลิมฉลอง ในการสร้างปราสาทสีพฤทเทศวร แล้วแล้วสิขอเอิ้นพี่น้องสุผู้สุคนมาร่วมในขบวนแห่ บ่ว่าสิเป็นพวกเขมร สวย ลาว เยอ มาซอยกันแห่ในมือที่บอกไว้เด้อพี่น้อง
พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายฟังทางนี้ เรามีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบโดยทั่วหน้ากันว่า วันขึ้นสองค่ำเดือนห้า แห่งวิศวะสงกรานต์ คือวันที่พระอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะในเวลาเที่ยง มีเวลาเที่ยงวันและเที่ยงคืนเท่ากัน เป็นวันที่สร้างเทวาลัย ศรีพฤทเทศวร เทวรูปแห่งกมรเตงชคตะศรีพฤทเทศวรเสร็จเรียบร้อย จึงขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเผ่าเขมรเผ่าสวย เผ่าลาวเผ่าเยอ ให้ไปร่วมเฉลิมฉลองในวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน